ทุกคนอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะโรตีเลิศมากโรตีนาราบางนาราจากนาราธิวาสของแท้อันนี้จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าโรตีตุมตามแต่ทุกคนจ๋าตรงปกมากๆเลยนี่ buttermilk โรตีก็เป็นแบบเนยนะฮะทุกคนแบบสอดไส้นมข้นฉ่ำๆเลยทุกคนจ๋า ทะลักออกมาเลยถ้าเกิดเราทำแตกนะฮะทำไส้แตกอันนี้ก็จะเป็นแบบใส่นู่นใส่นี่ไปในการเอ่อเพิ่มเติมได้โรตีแกงก็มีทุกคนแต่นี่ถนนตรงนี้เป็นซอยห้าสิบเอ็ดหัวหินตรงไปเป็นทะเลร้านอื่นไม่ต้องไปมองฮะตรงนี้จะมีร้านรวงเยอะมากร้านนี้หนึ่งเดียวเท่านั้นก็คือโรตีบางนาราอันนี้เป็นเป็นกะเพราก็มีแค่ตัวนี้เป็นเป็นเนื้อไข่ดาวอาหารตามสั่งก็มีจ้ะทุกคนจ๋าเป็นเมนูหลักนะฮะ
นี่เป็นข้าวกะเพราเนื้อไข่ดาว
เลิศมากเนื้อไข่ดาวใครที่ไม่ชอบกินเนื้อกินเนื้อไม่เป็นกินเนื้อแล้วแบบว่าสั่นสะท้อนก็มีไก่นะฮะโรตรงโรตีแกงไก่เขามีนี่ก็แนวนี่แนวน่ารักนะฮะแนวน่ารัก ก็จะมีโรตีรวมมิตรโรตี เป็นโรตีเป็นท่อน stick ก็มี เป็นแบบแนวชีสก็มานะจ๊ะนูเทลลงเทลล่าผักโขมก็มีจ้า โขมก็มีนะเออนี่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  เป็นแบบชีสพิซซ่าไก่ทะลงทะเลหอมใหญ่มายองเนสครบเลยทุกคน โรตีแฮมไก่ชีสก็มีนี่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  ให้ดูอวดอวดสวยๆเดี๋ยวเรากินอาหารอะไรก่อนดีอะนะฮะอันนี้เราชอบมากเกิดมาเรายังไม่เคยกินแบบนี้เลยนะทุกคนจะบอกให้ปกติกินแต่โรตีธรรมดาที่เขาใส่กล้วยหอมใช่ไหมแต่พอมากินตรงนี้เธอเลิศว่ะ เลิศเลิศ อืม อืมอร่อยมาก อืม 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 อืมสุดยอดทุกคน อืมนี่มีความเป็นหอมแดงเห็นไหม อืม อืม อ่ะขอเป็นกะเพราเนื้อคน ที่นี่เขาแบบดูดีหน้าตาดี เลิศมาก อยากนั่งมองอ่ะทุกคนอยาก อยากนั่งมอง ใช่ไหม มองสวยๆ นี่นะจ๊ะทุกคน หัวหินห้าสิบเอ็ดทับหนึ่งเดินเข้ามาทุกคนจากครึ่งซอยแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นทะเลจ้ะ ทุกคน โรตีชาชักทุกคน โดดเด่นมากนะฮะหนึ่งเดียวในโลกาหากไม่มีสาขามีไหม รู้สึกมีไหมเออต้องเช็คฮะ รู้สึกว่า เขาจะแบบว่า โอ้ไม่ได้เปิดเยอะแยะเพ่นพ่านนะฮะเขาเน้นคุณภาพด้วยไงเราต้องถามดูว่าทำไมเขาไม่ไปเปิด พระนครหาดใหญ่เชียงใหม่บ้างเนาะหรือว่ามีแต่ว่าเรายังไม่มีวาสนาไปเจอหรือเปล่าเราโชคดีได้มาเจอสาขาที่หัวหินดูสิ ทุกคน น่าทานมากเลยอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตออกจากคลิปนี้ไปทำ TikTok ก่อนได้ไหม เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะทุกคนนะ โอเคไหม นี่เราอยู่ที่โรตีชาชักบางนราไม่ไกลจาก G House Hotel ไม่ไกลจากรถไฟหัวหิน ซึ่งเป็นสถานีรถไฟที่สวยที่สุดหนึ่งในสิบของประเทศทุกคน เดี๋ยวเราออกจากตรงนี้เนาะแล้วเจอกันคลิปหน้า อี พี ต่อไปนะจ๊ะ นี่หาทำเลทองมากๆนะฮะฝรั่งหลงรักเมืองหัวหินมากๆ ก็เป็นแหล่งตากอากาศที่แบบว่าสุดๆ คือที่สุดนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ แล้วยังไงก็เดี๋ยวขอแซบที่โรตีชาชักบางนาราก่อนนะจ๊ะ